ประเด็นเดือดฝรั่งมาคอมเมนต์คุณเจค่ะว่าโง่มากนะคะ สร้างบ้านให้พลอยอยู่ที่บุรีรัมย์แล้วไม่ได้อยู่ป๊าดพี่น้องค่ะมื้อนี้ข่อยก็สิมาตอบเด้อค่ะเด้ออันนี้คือผ่านบ่ได้อีหลีจ้ะพี่น้องจ้าย้อนไปปีกว่าๆที่แล้ว อันนี้คือที่ดินที่คุณเจซื้อให้พลอยเด้อค่ะ เพื่อสร้างบ้านเนาะค่ะเนาะไม่ได้ใหญ่ค่ะทุกคนแค่หนึ่งงานเท่านั้น เพราะพื้นที่ตรงนี้เขาขายเป็นล็อกค่ะล็อกละหนึ่งงานเนาะพี่น้องค่ะอ่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะก็ยังเป็นป่าเป็นดงแบบนี้อยู่เด้พี่น้องอืมแต่ว่าถามว่าอันบรรยากาศมันก็ดีบ่มันก็ดีค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้บ้านยายก็เลยตัดสินใจซื้อก่อนที่จะซื้อให้นะคะพลอยเพิ่งคบกับคุณเจได้สองปีค่ะบ่ทันได้ถึงสองปีซ้ำพี่น้องประมาณปีครึ่งเพิ่นก็เลยซื้อที่ดินให้แล้วก็สร้างบ้านให้เนาะค่ะเนาะอ่ะอันนี้ก็สิมาเว้ากันก่อนต้องยกความดีความชอบให้สามีทั้งเบิดเลยค่ะพลอยต้องบอกเลยนะคะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ก่อนที่พลอยจะคบกับคุณเจปีแรกเนี่ยคุณเจถามพลอยค่ะว่าพลอยมีความฝันอะไรไหมในชีวิตอยากทำอะไรไหมพลอยก็ตอบไปแบบซื่อๆเลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเรายังคุยกันในเว็บเดทเพิ่นก็ถามสารทุกข์สุขดิบของพลอยพลอยก็ถามความเป็นอยู่ของเพิ่นคือเราต่างคนต่างยังคุยกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆ เพราะว่าตอนนั้นพลอยบอกไปเลยว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพลอยเป็นยังไง ครอบครัวเป็นยังไงพลอยไม่มีบ้านอยู่นะคะพลอยอยู่กับยายค่ะ อาศัยอยู่กับยายเด้อพี่น้องค่ะ ตอนนั้นคุยกันช่วงโควิดบ่ได้คิดว่าจะมาเดทกันอีหลีค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บินมาเดทเนาะค่ะเนาะอ่ะเราเดทกันสองครั้งค่ะ ครั้งที่สามเพิ่นบินมาเพิ่นก็เลยให้เงินมาซื้อที่เนาะพี่น้องค่ะ จากนั้นแหละค่ะ ทุกคนก็เลยได้สร้างบ้านสร้างหยังเนาะค่ะเนาะมาพี่น้องคะเข้าเรื่องมีพ่อใหญ่นี่เพิ่นมาคอมเมนต์เป็นพ่อใหญ่ฝรั่งนี่เห็นบ่ในโปรไฟล์เพิ่นนี่ฟังเด้อจ้าพี่น้องพ่อใหญ่นี่เพิ่นคอมเมนต์ว่า คุณสร้างบ้านหลังนั้นให้ญาติพี่น้องของสามีและญาติญาติของพวกเขา คุณมันโง่สิ้นดีพะนาอุ้ยพี่น้องคะสามีผู้ใดก็มามึงเอาเด้อซื้อผู้หยังเนี่ย <laughs> หน้าตาฝรั่งก็ดีดีผู้จบผู้รอเนาะค่ะเนาะแต่ก็บ่น่าเว้าแบบนี้เนาะคำพูดบ่ให้เกียรติคนอื่น อย่าเอามาเป็นสาลมีเด้อพี่น้องค่ะถ้าผู้ชายเว้าจังซี่เนาะค่ะเนาะนั่นคือเขาไม่มี power พอที่จะทำอะไรให้คุณ บางสิ่งบางอย่างที่คุณฝัน เขาไม่สามารถที่จะต่อความฝันของคุณได้ คนที่สามารถพูดแบบนี้และคอมเมนต์คนอื่นแบบนี้ได้ คือเขาบ่มี power พอที่จะทำสิ่งนั้นพี่น้องคะอันนี้พลอยเชื่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะต้องบอกเลยว่าสามีพลอยดูดีขึ้นมาพันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อีหลีพี่น้อง แล้วพลอยก็บ่ได้รู้สึกว่าสามีเป็นผีบ้าผีบอเป็นคนโง่นะคะ ที่จะมาเฮ็ดบ้านหลังนี้ให้โดยที่เขาไม่มีเหตุผลพลอยยังจำคำพูดที่สามีบอกพลอยได้เลยค่ะ ในวันที่เราซื้อที่ดินแปลงนี้แปลงแรกแล้วสามีบอกว่า ฉันทำตามความฝันของเธอ ฉันจะพยายามทำให้ดีที่สุด ฉันสัญญาอะไรกับเธอไว้ ฉันจะทำให้มันได้ดีที่สุด เพื่อนบอกว่าฉันบ่แม่นคนรวย แต่ว่าฉันจะทำให้มันดีที่สุด เท่าที่ฉันจะทำได้ แล้วเพื่อนบอกว่าฉันมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณแล้ว คุณก็เหมือน partner ของฉัน ตอนนั้นที่เฮ็ดบ้านพลอยบ่ทันได้แต่งงานกับเพิ่นเด้ค่ะบ่ทันได้จดทะเบียนสมรสบ่ทันได้อีหยังเลย นี่แหละค่ะพลอยถึงเข้าใจคำพูดที่ว่าสามีเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไป ในสิ่งที่เราไม่เคยมีเราไม่เคยได้ นั่นคือสิ่งที่เราได้รับจากสามี คลิปนี้บ่ได้มาอวยสามี แต่เฮาเจอคอมเมนต์แบบนี้พลอยรู้สึกว่าสามีพลอยดูดีขึ้นมากว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนั่นร้อย เปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้องคะนี่พลอยเชื่อคำพูดนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่าเวลาที่เราจะเลือกใครมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยให้ใช้สมองมากกว่าใช้ความรู้สึกเลือกไม่ใช่แต่ว่าเขาเห็นเป็นฝรั่งแล้วเราจะมาเลือกเขาเป็นสามีป้าดป้าดฝรั่งฝรั่งมากมากมาเป็นสามีฉันขออภัยนะคะที่ใช้คำพูดแบบนี้อาจจะดูเหมือนสอนแต่ไม่ได้สอนนะคะพลอยพูดมาจากความรู้สึกของพลอยในชีวิตคุณอาจจะเจอผู้ชายหลายรูปแบบค่ะหล่อดูดีเท่ไฮโซเห็นแก่ตัวทำร้ายคุณแต่ว่าเชื่อเถอะค่ะในวันที่คุณรู้สึกว่าแต่ว่าจุดหนึ่งที่คุณจะรู้สึกได้คือผู้ชายคนนั้นพูดและก็ทำให้คุณได้เห็นผ่านชีวิตของเขาและคุณนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันบ่ต้องมีอีหยังมากมายเลยและก็สิมีฝรั่งคนนึงมาคอมเมนต์เด้อพี่น้องคะนี่ค่ะคอมเมนต์อีกคอมเมนต์นึงแต่ว่าเพิ่นบ่ได้โซ่หนาเนาะค่ะเนาะไงฝรั่งคนนี้เพิ่นคอมเมนต์มาบอกว่าทำไมคุณต้องเสียเงิน สี่จุดห้า ล้านในบุรีรัมย์คุณสามารถซื้อบ้านสวยๆใกล้ชายหาดได้ในราคาที่ถูกมากฉันเคยอาศัยอยู่ที่อีสานหลายปีไม่มีอะไรจะทำนอกจากกินและพักผ่อนสร้างบ้านตากอากาศในอีสานและใช้ชีวิตอยู่ริมทะเลดีกว่าขอให้โชคดีเจคุณต้องการมันถือโอกาสได้มาตอบก็มาตอบเนาะค่ะเนาะเออคนเฮามันบ่คือกันพี่น้องคะเพิ่นอาจสิบ่มักแบบนั้นเฮาอาจสิมักแบบนี้เฮ้ย <laughs> พ่อยขอเลือกสองอย่างได้บ่เออมีบ้านพักตากอากาศแล้วก็มีบ้านที่บุรีรัมย์เออคือสิเลิศสเบนเต็นแต่ว่าบั้นปลายชีวิตของพ่อยแน่นอนค่ะพ่อยบ่มาอยู่นี่ดอกพี่น้องค่ะเว้าอีหลีซะพ่อยก็ต้องกลับไปอยู่บ้านพ่อยนะคะเนาะบ้านมันก็คือบ้านค่ะทุกคนแล้วบ้านของเรามันเป็นบ้านหลังแรกของเราเนาะค่ะเนาะสามีก็อยากเฮ็ดให้มันดีที่สุดเฮามักแบบใดสไตล์แบบใดสามีให้เลือกเอาเลยค่ะตอนที่สร้างบ้านเนาะค่ะเนาะเราก็เลือกสไตล์แบบนี้ค่ะทุกคนสามีก็โอเคจัดไปเฮ็ดเลยนะคะนี่คือสิ่งที่สามีมอบให้แล้วเราก็รู้สึกว่าสามีก็ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนอะไรมีแต่คนอื่นน่ะละมายากนำพี่น้องค่ะเอออย่างเช่นฝรั่งผู้ลางคนก็ยากนำยากอือในชั่วขณะตอนนั้นพลอยรู้สึกว่าพลอยเชื่อในเซนส์ของพลอยและความรู้สึกของเราสองคนบ่แม่นว่าสิมาสร้างปุ๊บปับปุ๊บปับเลยบ่แม่นเด้ค่ะการเฮาสิสร้างบ้านบุรีรัมย์สร้างบ้านหลังนึงออกมาเนี่ยพี่น้องคะหนึ่งเลยทุนทรัพย์คุณต้องมีทุนทรัพย์แล้วตอนนั้นความรู้สึกพ่อกับคุณเจก็บ่ได้คิดที่จะมาอยู่นี่นะคะแล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีค่ะทุกคนแค่เรามาเที่ยวแล้วเราก็มา holiday แบบนี้สบายๆแต่ในอนาคตใครจะไปรู้ใช่ไหมคะเออเราอาจจะมีที่นี่ไว้ investment ไว้ให้คนเช่านั่นนู่นนี่คอนโดบ้านในส่วนตรงนั้นเป็นเรื่องของอนาคตค่ะพลอยจะไม่พูดถึงนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอค่ะเรื่องของอนาคตเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปมองและรู้ยังได้ว่าเอ้ยเราจะต้องทำสิ่งนั้นสำเร็จสิ่งนี้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะแล้วฝรั่งคอมเมนต์แรกที่เพิ่นคอมเมนต์ว่าว่าสามีพลอยโง่แล้วก็สร้างบ้านให้ญาติพี่น้องนั่นนู่นนี่อยู่ถ้าพ่อสิสร้างบ้านให้ญาติพี่น้องหรือ family ของพลอยหรือครอบครัวของพลอยอยู่มันก็ไม่ผิดค่ะเพราะว่าสามีก็ happy มากๆตอนที่สามีพลอยอ่านคอมเมนต์พ่อใหญ่ฝรั่งนั่นสามีพลอยตอนนั้นก็คือว่าโอ้โหแบบว่าเลือดขึ้นหนาเลยเด้แบบว่า ป๊าดมาว่าฉันโง่เนาะว่าในสิ่งที่ฉันเฮ็ดอืมนั่นแหละพี่น้องคะเพิ่นก็ว่าแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาบ่สามารถ control คนได้ว่าให้ต้องคิดแบบเราเหมือนเราไม่มีใครรู้อะไรนอกจากตัวเราเองค่ะรู้ดีที่สุดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่และเรากำลังมีอะไรอยู่ในชีวิตของเรานะคะตอนนี้พลอยรู้สึกว่าพลอยมีความรักดีๆค่ะอย่างเช่นสามีพลอยพลอยก็เพียงพอแล้วค่ะจะเจอคอมเมนต์อะไรมาก็มองให้เป็นเรื่องตลกขบขันไปค่ะ <laughs> นั่นแหละจ้ะพี่น้องค่ะฝรั่งมันบ่คือกันทุกคนเด้อมันมีหลายรูปแบบเด้อผู้ลางคนก็มักดูถูกฝรั่งกันเองผู้ลางคนก็มักดูถูกผู้หญิงไทยจังซั่นจังซี่เป็นแบบนั้นไปแบบนี้โอ้ยมีเบิดใน YouTube น่ะพี่น้องคะเออผู้ลางคนก็เฮ็ดคลิปอันว่าประเทศไทยบ่ดีว่าผู้หญิงไทยบ่ดีโอ้ยบ่ดีสิอยู่หาเฮ็ดหยังก็กลับไปประเทศมึงพุ่นน่ะนี่ข่อยก็อยากสิเว้าคือกันเด้ฝรั่งบางคนก็คือกันมีอีหลีพี่น้องคะฝรั่งช่องนึงนั่นมันเฮ็ดคลิปนั่นพี่น้องเอ้ยมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องลบ negative หมดเลยบ่ positive เลยไปฟังแล้วมันบ่มีประโยชน์ไปยังอีหยังเลยนะพี่น้องคะขออภัยแม่ๆทุกคนที่เขามาฟังแล้วรู้สึกว่าพลอยใช้คำพูดหยาบไปนิดนึงพลอยก็ต้องขออภัยนะคะทุกคนแต่เพื่อการที่มันมีอรรถรสค่ะทุกคนเวลาที่เราพูดอะไรเนี่ยเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆบางครั้งเนี่ยเราพูดแล้วเราเจอคนที่เขาไม่ได้ให้เกียรติเรามากพออย่างเช่นคอมเมนต์ที่พลอยเจอเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาให้เกียรตินะคะการให้ที่ดีคือให้เกียรติค่ะทุกคนบ่แม่นว่าคุณอยากสิมาคอมเมนต์อีหยังก็ได้แล้วก็โซ่หน้าเจ้าของนำปาดพี่น้องคะหน้าตาก็ดีดีฝรั่งแหมเว้าเนาะจ้าเออนั่นล่ะมีเบิดทุกรูปแบบก็ต้องเลือกให้ดีๆแล้วก็มาเตือนสติสาวๆคนใดที่อยากมีสามีต่างชาติเราเลือกได้ค่ะทุกคนเราเลือกได้ว่าเฮาสิเลือกแบบใดมาเป็นคู่ชีวิตของเฮานะคะนี่แหละค่ะทุกคนฝรั่งบางคนที่เขาอยากให้สิ่งนั้นสิ่งนี้กับเราสิ่งดีๆกับเรามันเป็นสิ่งดีกับเราค่ะไม่ใช่ว่าเขาให้แต่เราเราเป็นผู้รับอย่างเดียวการที่คนคนหนึ่งจะให้อะไรดีๆกับเรานะคะพลอยเชื่อเลยว่าเขาก็ต้องรู้สึกว่าเขาก็ได้รับสิ่งดีๆกลับไปเหมือนกันเขาถึงกล้าให้สิ่งดีๆเรากลับมานั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับการใช้ชีวิตคู่ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แฟนสามีภรรยาเพื่อนครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเลยค่ะทุกคนก็วินวินกันทั้งสองฝ่ายไม่มีฝ่ายไหนที่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียเปรียบมากเราไม่สมควรที่จะไปต่อหรือว่าเราไม่สมควรที่จะอะไรกับความสัมพันธ์นี้นั่นแหละค่ะทุกคนอืมคือกันค่ะแล้วพลอยก็เชื่อเลยค่ะว่าพี่ๆที่ฟังพลอยอยู่แล้วมีสามีเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาดีกับเราแล้วเขา support เราไม่ว่าจะเป็นทางความรู้สึกหรือทางทุนทรัพย์อะไรต่างๆความฝันของเรานั่นคือสิ่งที่ดีมากๆแล้วพลอยก็ยินดีด้วยกับทุกคนพี่ๆทุกคนที่มีความรักที่ดีแบบนั้นนะคะและพลอยก็เชื่อเลยค่ะไม่ว่าเราจะมีแฟนเป็นชาติไหนเนี่ยทุกคนค่ะถ้าเรารู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่าหรือเราตัวเล็กมากๆในความสัมพันธ์นั้นให้ถอยออกมาเลยค่ะทุกคนเราสามารถเลือกได้เสมอไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือสามีเราเลือกได้หมดค่ะว่าเราจะให้ความสัมพันธ์ของเราไปในทิศทางไหน ทิศทางที่แย่ลงหรือว่าชีวิตมีแต่เจริญยิ่งขึ้นไป ชีวิตเราเลือกได้เสมอค่ะ เราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนนะพี่น้องคะ ถ้าคลิปนี้พลอยพูดไม่ถูกใจใครพลอยก็ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ ทุกคนกราบมาณที่นี้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าแม่ๆมาคลิปนี้แม่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยในการทำคลิปวิดีโอให้พลอยได้อยู่หน้าจอทุกคนไปนานๆนะคะพลอยหวังว่าพลอยจะมาแชร์ trick แบบนี้ หรือว่าแชร์สิ่งต่างๆ เรื่องราวของพลอยให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะคะ อี พี นี้พลอยก็ต้องขอบคุณแม่ๆทุกคนค่ะที่เขามารับชมเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อแม่เด้อสำหรับ อี พี นี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย